สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้ก็มาพบกับครูนุชอีกเช่นเคยนะคะ เราก็จะเรียนรู้กันในหน่วยรักเมืองไทยนะคะ วันนี้ครูนุชมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงมาให้เด็กๆได้สนุกกันด้วยนะคะ ชื่อว่าเพลงรักเมืองไทยรักในหลวงค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม ครูนุชมีจังหวะมาให้เด็กๆได้ฟังกันด้วยนะคะ โดยครูนุชจะกำหนดท่าเดินต่อเท้าแบบนี้นะคะ แล้วให้เด็กๆทำท่าทางไปพร้อมกับจังหวะนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังจังหวะนะคะ ถ้าครูนุชเคาะช้าๆ ให้เด็กๆเคลื่อนไหวด้วยท่าเดินต่อเท้าอย่างช้าๆนะคะ ถ้าครูนุชเคาะเร็วๆ ให้เด็กๆเคลื่อนไหวด้วยท่าเดินต่อเท้าอย่างรวดเร็วนะคะ ถ้าครูนุชเคาะสองครั้งติดกัน ให้เด็กๆหยุดอยู่กับที่ทันทีนะคะ เด็กๆเข้าใจไหมคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วเด็กๆยืนขึ้นค่ะ หาพื้นที่ของตนเองนะคะ เด็กๆกางแขน หมุนซ้ายหมุนขวานะคะ ว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่มีเด็กๆตั้งใจฟังจังหวะจากครูนุชนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเราไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงกันนะคะ ชื่อว่าเพลงรักเมืองไทยรักในหลวงค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทำท่าทางประกอบเพลงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เมืองไทยนี่ดีนักหนา ในน้ำมีปลาในนามีข้าว สุขใจในถิ่นบ้านเรา สุขใจในถิ่นบ้านเรา ฉันเป็นเด็กไทยฉันรักเมืองไทย ธงไทยนั้นมีสามสี แดงขาวน้ำเงินดี เป็นสีชาติไทย ภูมิใจในชาติบ้านเรา ภูมิใจในชาติบ้านเรา ฉันเป็นเด็กไไทยฉันรักเมืองไทย เมืองไทยเรามีในหลวงศูนย์รวมหัวใจของปวงประชา ปกครองในถิ่นบ้านเรา ปกครองในถิ่นบ้านเราฉันเป็นเด็กไทยฉันรักเมืองไทย เมืองไทยนี่ดีนักหนาในน้ำมีปลาในนามีข้าวสุขใจในถิ่นบ้านเรา สุขใจในถิ่นบ้านเราฉันเป็นเด็กไทยฉันรักเมืองไทย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมเอ่ย ต่อไปเราไปผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันนะคะ ครูนุชจะให้เด็กๆบีบนวดแขนขาของตนเองค่ะ บีบแขน บีบแขนของตนเองค่ะเด็กๆ บีบแขน บีบขา บีบนวดขาของตนเองค่ะเด็กๆ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงนะคะ ชื่อว่าเพลงรักเมืองไทยรักในหลวงค่ะ เด็กๆจะได้เคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ ประกอบกับการฟังจังหวะเพลงไปด้วยนะคะ เด็กๆสามารถถ่ายคลิปวิดีโอในขณะทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงนะคะ ส่งในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูนุชก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ